I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมมี ADV350 มารีวิวให้ชมหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็จัดว่าเต็มเหมือนกันนะครับ โอเคก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะครับ แท้ทุกจุดนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันที่ท่อนหน้ากันก่อนนะครับ เริ่มที่ชิวแต่งก่อนนะครับ ส่วนราคาเราจะไม่บอกนะครับ เพราะว่าทางเจ้าของรถกลัวว่าทางแม่บ้านจะรู้นะครับ แล้วก็มาที่ปั๊มบนนะครับ เป็น Brembo ไอ ซี เบอร์สิบเก้านะครับ นี่สวยๆแท้ทุกจุดนะครับ ซ้ายขวานะครับ เหมือนกันนะครับ เบอร์สิบเก้าขยับลงมาที่ล้อครับ mk factory ครับ สีน้ำเงิน ก็มาที่พักเท้านะครับ h2c นะครับ สายขวา ท่อเป็นของ เอส ซี นะครับ อย่างงามนะครับ น็อตไทเทเกือบทุกจุดนะครับ สายเบรกหลังปลดไวนะครับ ครบเซต ปั๊มหลัง Brembo ห้อยล่างนะครับ อาร์มิลลิง โช้คหลังตัวนี้เป็นของ showa นะครับ ของแท้นะครับ จานแต่งนะครับ แล้วก็มากันที่ด้านซ้ายนะครับ ฝาครอบแข้งตัวนี้ลายจี๊ดมากนะครับ จะเป็นตัวเดียวกับของ Forza สามห้าศูนย์นะครับ ใส่ด้วยกันได้เลยก็ไล่น็อตไทเทครับ ทุกจุด ฝาครอบกองเคปล่านะครับ พักเท้าเหมือนกันนะครับ ซ้ายขวา ปั๊มล่างตัวนี้ของ Brembo นะครับ สี่พอร์ตซิ่ง สายถักปลดไวนะครับ ครบชุดเต็มนะครับ น็อตไทเททุกจุดนะครับ จานสามร้อยนะครับ ตัวนี้ เป็นของ kamui นะครับ ส่วนสเต็ปเครื่องนะครับ คันนี้จะเป็น ไล่ข้าง open นะครับ cam นะครับ โอเคสำหรับคลิป สำหรับคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ได้ข่าวว่าทางเจ้าของรถยังไม่สุดนะครับ จะอัพสเต็ปขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามกันในคลิปหน้านะครับ ว่า คันนี้จะมีอะไร อัปเดตเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยว กดติดตามกด กระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปหน้านะครับ มีการอัปเดตคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ